มีการเชิญนายทหารระดับสูงเนี่ยนะครับมาเข้าร่วมประชุมเนี่ยนะครับอย่างพร้อมเพรียง
ค่ะ
ทั้งพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งพลตรีธรรมนูญวิถีรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเพื่อเข้าพบกับพลเอกประวิตรนะครับคุณผู้ชมครับการเข้าพบแบบนี้เนี่ยมันก็ประเมินได้ว่าเป็นการเข้าพบเพื่อพูดคุยและก็หารือในสถานการณ์ทางด้านความมั่นคงที่เกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับเนี่ยไปดูคำให้สัมภาษณ์กันแล้วก็ไปดูคำพูดของแกนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่ายังไงคุณชนุตราครับ
อ่ะ มั่นใจมากเลยค่ะว่าพระธัมมชโยเนี่ยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายนะคะแล้วก็ขอให้ออกมามอบตัวด้วยเพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลายและก็สาเหตุที่เชื่อว่าพระธัมมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายก็เพราะดูจากพฤติกรรมของศิษยานุศิษย์และบรรดาพระสงฆ์ของวัดนี่แหละค่ะว่าออกมาปกป้องกันเหลือเกินไม่เช่นนั้นแล้วจะป้องกันอะไรขนาดนี้นะคะซึ่งแบบนี้เป็นลักษณะการป้องกันบุคคลไม่ใช่ปกป้องสถานที่ค่ะจึงประเมินการไว้เลยค่ะว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ไม่ต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปเห็นนะคะ
ขึ้นวิดีโอวอลมาครับคุณผู้ชมครับเป็นการประเมินโดยศาสตร์การรบ ของทหาร
ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่
ใช่
โดยดูจากพฤติกรรมของฝ่ายตรงกันข้าม
อืม
ถ้าในทางทหารเนี่ยในทางความมั่นคงเนี่ยพฤติกรรมของฝ่ายตรงกันข้ามแบบที่กำลังเป็นอยู่ในวัดพระธรรมกายเนี่ยไม่ใช่การปกป้องสถานที่ ไม่ใช่การปกป้องพื้นที่
ใช่
อาการมันฟ้องก็คือเป็นการปกป้องคน นะครับเนี่ยฮะพูดชัดนะครับว่าดูจากพฤติกรรมของศิษยานุศิษย์และบรรดาพระสงฆ์ของวัดแล้วพบว่าเป็นการป้องกันตัวบุคคล
นี่ค่ะ
ลักษณะเป็นการป้องกันตัวบุคคล
ตัวบุคคลค่ะ
ถ้าป้องกันตัวบุคคลแสดงว่าพระธัมมชโยเนี่ยยังอยู่ในวัดหรือไม่อันนี้เป็นการประเมิน
อ่า
นะครับแล้วก็เป็นความเชื่อมั่นและก็มั่นอกมั่นใจของพลเอกประวิตรสอดคล้องกับข้อมูลของนายแพทย์มโนเลาหะวานิชนะครับอดีตพระลูกวัดของวัดพระธรรมกาย
อืม
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับบอกว่าพระธัมมชโยเนี่ยน่าจะหนีออกจากวัดแล้วแต่ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับจะอยู่ในพื้นที่โดยรอบวัดนั่นแหละที่มีเซฟเฮาส์อยู่ด้วยกันทั้งหมดในสามแห่ง
ค่ะ อ่า
ไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ข่าวทีนิวซึ่งนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วก็เป็นถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ได้รับการนิยมเนี่ยสูงมาก
ใช่ค่ะ
นะครับด่วนนายแพทย์มโน ถูกสายลับขู่เอาชีวิตแล้วก็สั่งให้ไปขอโทษหลวงพ่อวัดปากน้ำอันนี้เป็นพาดหัวข่าวที่เกี่ยวข้องกับ กรณีของการขู่จะเอาชีวิตแต่ทีนี้เนี่ยนะครับไปดูข้อมูล ไปดูข้อมูลในส่วนที่นายแพทย์มโนเนี่ยนะครับ ได้ออกมาบอกว่า พระธัมมชโยเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่โซน บี
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเลื่อนลงมา
เลื่อนลงมาค่ะ
อ่าอยู่ตรงไหนคุณชนุตรา
ท้ายๆเลยนี่ค่ะ
นี่ครับ
นายแพทย์มโนให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าณตอนนี้พระธัมมชโยเนี่ยอยู่ที่อาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายจันทร์วัดพระธรรมกายแล้วก็มีห้าเสือของวัดเนี่ยคอยดูแลด้วยนะคะและมีหลวงพี่ชินค่ะซึ่งเป็นหมอนวดประจำตัวคอยรับใช้ใกล้ชิดและมองว่าเจ้าหน้าที่ควรจะเข้าไปตรวจค้นบริเวณโซนบีใกล้กุฏิหลวงพี่ชินเพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีห้องลับอยู่
เราจะไปพูดคุยกับหมอมโนนะครับแต่ว่าทีมงานขึ้นภาพแผนที่ Google Earth ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุยกับหมอมโนไปชี้ไปเลย
ค่ะ
นะครับว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนที่บอกว่าเป็นกุฏิของหลวงพี่ชิน ทีมงานพยายามซูมมาที่โซน B เลยฮะโซน B เลยแล้วโฟกัสตรงนี้เลย
อ่ะ
นะฮะแล้วกล้องก็รับด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าสายของหมอมโนพร้อมยังครับ สวัสดีครับหมอมโนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ประกาศทั้งคู่ครับ
ครับครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือหมอมโนบอกว่าพระธัมมชโยไม่น่าจะอยู่ในวัดแล้วและออกจากวัดและไปอยู่ในตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยที่ออกมาบอกว่ามาอยู่ในวัดแล้วที่อาคารหกสิบปีคุณอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายเนี่ยนะครับคือยังไงฮะช่วยอธิบายหน่อยครับ
ค่ะ อ่า
คืออาคาร หนึ่งร้อยปีเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นอาคารที่ใหญ่โตและซับซ้อนมาก
อ่า
ค่ะ
สูงถึงสิบ สิบห้าชั้น
อ่า
ครับ
นะครับบริเวณลูกโลกเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ่า
ใหญ่มาก
ค่ะ
สุดสิบสองชั้นนะครับ
อืม
ครับ
อาคารบริเวณนี้ทั้งหมดมีพื้นที่ถึง สองแสน ตารางเมตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ารวมเอาที่ดูมาบนคลองอย่างพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์ต่อกัน
อืม ครับ
อืมอืม
อืม
มันจะได้เท่านี้ครับ ซับซ้อนมากเลย
อ
ครับ
เพราะงั้นื
ม
การเข้าไปเดินไปไปค้นของเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็ ข่าวสุดท้ายที่ล่าสุดเนี่ยก็คือว่า มีการไล่คนเมื่อวันที่สิบหกนี่เกือบได้ตัวแล้วครับ
เอาเหรอฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
เขาหนีออกจากบริเวณโซน A เนี่ย
อืม
นะครับมาเลี้ยวขวาเอาตรงประตูรั้วประตูสามนะฮะประตูสามนี่อยู่ตรงหัวมุม
อืม
ครับ
หัวมุมของอาคารลูกโลก
อ่าฮะ
อ่าฮะค่ะ
ก็ก็ก็คือตอนนี้คุณผู้ชมเขาดูดูแผนที่ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็ ครับ
คือหนีวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยหนีจากโซน A ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับพื้นที่ด้านบนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
ครับ พื้นที่ด้านบนบริเวณบริเวณกำแพงด้านทิศตะวันตกครับ
ครับครับอ่าน่าจะเป็นฝั่งซ้ายนี้ครับ
ที่ กำแพงด้านทิศตะวันตกอยู่สุดสุดรั้วเลยครับโซน A
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะค่ะ
อ่าอยู่สุดรั้วเลยนะฮะครับอ่า
นะฮะบริเวณบริเวณอาคารดาวดึงส์นั้นไม่มีอะไรข้างในนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ข้างในโซน A ตรงที่เป็นอาคารภาวนาเขาเรียกอาคารภาวนาเนี่ยอยู่ในตรงไม้ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละครับ
ที่ผมชี้เนี่ยนะฮะแถวนี้นะครับ
นะครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่า
ที่เข้าไปพบ hyperbaric chamber ไปพบไอ้
อ๋อ
indoor swimming pool ไปพบไอ้โต๊ะเครื่องสำอางอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่า
อ่าอยู่แถวนี้นะฮะ
ฟิตเนสอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ครับ
ค่ะ
รถแล้วรถเนี่ยก็เลยมีรถ ฟอร์จูนเนอร์ สีขาวปิดฟิล์มดำ
อ่า อ่า
อ่าฮะ
นะนำโดยนายโค้กเนี่ย
ครับ
ออกมาออกมาจากโซนนั้นในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลัง กำลังปะทะกับทางกลุ่มพระอยู่
อ่า
นะ
อืมค่ะ
พระพวกนี้ก็ออกมาเพื่อที่จะชะลอเวลา ให้ธัมมชโยหนีออกมาได้
โค้กที่เป็นอุปถากถูกไหมครับ
ใช่ครับโค้กนี่เป็นอุปถากชื่อจริงก็ชื่อในอลังการสถาปิตานนท์นะฮะ
อ่า
อ่าอ่าครับ
ก็มี Facebook ด้วยหาดูก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้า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 มีภาพเขานะฮะก็คือตอนที่เขา ดี เอส ไอ วันแรกที่เข้าไป เข้าไปขอข้อมูลในฐานะพยานเมื่อปีก่อนนู้นสองปีที่แล้วอะนะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วมีทนายหนวดนั่งอยู่มีพระฐานาวุฒโธอยู่
ครับครับ
พระรูปหนึ่งที่นั่งอยู่กับพื้นนะครับ
อืม
หลังธัมมชโยนั่นคือ หลวงพี่ชินพระมหาสุรพลชินกุโล
ครับ
ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้าๆครับคุณคุณหมอครับ
นามสกุลเดิม ครับ
เออวันนั้นเนี่ยที่บอกว่าที่สิบหกเกือบได้ตัวนะครับเอาพระเนี่ยไปยันเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนและอุปถากโคกเนี่ยขับรถฟอร์จูนเนอร์ติดฟิล์มสีดำทึบเลย
ครับ ใช่ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
พาหนีหนีจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
หนีมาอยู่ตรงไหน
แล้วก็มาเลี้ยวเลี้ยวตรงเลี้ยวประตูสามแล้วเข้าอาคารลูกโลกเลย
อ๋อเลี้ยวเข้ามาแล้วเข้าอาคารลูกโลกตรงนี้นะครับ
ครับอาคารลูกโลกก็จะมีที่จอดรถใต้ดินนะฮะ
อ๋อค่ะ
อ่า
ลงปุ๊บลงไปข้างล่างเลย
ครับ
ครับครับตรงนั้นบริเวณที่คุณชี้นะครับออกมาเลี้ยวเลี้ยวตรงตรงหัวมุมตึกเลยครับ หัวมุมตึกตรงตรงหัวมุมต่อกับถนนนะฮะ
อ่าตรงนี้นะฮะ
โซน A ต่อโซน B นะฮะ
อ่า
ค่ะ
หัวมุมตึกถนนเนี่ยมันจะมีถนนเรียบไปเลย
อ่า ครับ
นะครับตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละครับ
อ่า
อืม
ออกออกมาครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็เลี้ยวแล้วก็เข้าไปในที่จอดรถใต้ดินของของอาคารลูกโลกอันเนี้ยนะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วเขาไล่คนลงจากอาคารที่ทั้งหมดเลย
อ่า
อ๋อ
แล้วแล้วก็ธรรมีนาจาเนี่ยเออโทษธัมมชโยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็หนีขึ้นไปอยู่ชั้นหกของสุลูกโลกเนี่ยครับ
ชั้นหก
อืม
ครับ
ครับ
ชั้นหกนี่เป็นฟลอร์ที่กว้างที่สุดนะฮะ
อืม
แล้วเป็นมีห้องหับห้องประชุมเยอะแยะไปหมดเลย เป็นที่ทำงานของพวก กองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ปัญญาเทพ ของของธรรมกายครับ
ครับครับ
ซึ่งกองพลนี้ก็จะใส่ข่าวเข้าไปใน ในมีเดียต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในในเชิงที่ไม่ไม่เป็นคุณกับฝ่ายที่
อืม
ต้องการจะมาปลุกเขาอะครับ
ครับและที่บอกว่าอยู่กับหลวงพี่ชินอะไรยังไงนี่คือยังไงครับ
อ๋อค่ะ
คือหลวงพี่ชินเนี่ยเป็นพระมือนวดนะฮะ
อ่า
ถ้าไปดูภาพหน้าตาหลวงพี่ชินเนี่ยให้ไปดูภาพตอนตอนวันที่ ดี เอส ไอ เข้าไป เข้าไปถามธัมมชโยวันแรกเนี่ยในวัดพระธรรมกายในฐานะผู้ต้องมาหน่อย ทาง นะฮะขวามือออกมานิดนึงจากจากอาคารเนี่ย นะฮะจะอยู่ในโซนตอนที่เป็นต้นไม้ปิดมืดทึบเลย
ครับ อ่าแถวนี้นะฮะ
นะฮะ เออเลยอีกครับเลยอีกเลยอีกอ่าแถวแถวนั้นแหละฮะ
นี่นะฮะ
อ่าค่ะ
เลยไปอีกเลยอีกหลวงพี่ชินจะมีกุฏิท่านพิเศษนะครับ
เลย
ภายใต้ต้นไม้นะฮะแล้วต้นไม้ข้างล่างนี่จะเป็นคอนเทนเนอร์กลุ่มใหญ่เลย
อืม
นะครับ
อืม
คอนเทนเนอร์กลุ่มใหญ่นะฮะคอนเทนเนอร์กลุ่มนี้จะเป็น อันหนึ่งซึ่งผมสงสัยว่าได้คือได้ใกล้ข้อมูลว่า ตะคอนเทนเนอร์กลุ่มนี้ได้ไอ้นั่นอยู่ มี พลอยอัญมณีเถื่อนซึ่งเอาเก็บมานานละ
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
อยู่ในนั้นครับ
มีทรัพย์สมบัตินะฮะ
ฮะฮะ
ครับ ครับให้คนก็จะถามว่าโอ้คุณหมอมโนรู้เยอะขนาดนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องบอกแหล่งข่าวอะไรยังไงฮะแต่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ที่รู้ข้อมูลขนาดนี้เลยเหรอครับหมอมโนครับ
เป็นพลอยเถื่อน หลายชีวิตครับหลายชีวิต
โอ้ค่ะ
ผมเป็นผมบังเอิญเป็นคนที่เคยสอนข้างในอ่ะนะฮะรู้ตื้นลึกหนาบางแล้วมีคนที่ยังนับถือผมอยู่ในนั้น
อ่า ครับ
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังฮะผมก็เช็คหลายข่าว
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ถามคำถามสุดท้ายเอาล่ะตอนนี้รู้พิกัดของพระธัมมชโยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีข่าวออกจากทางเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้เนี่ยวัดพระธรรมกายกำลังเตรียมแผนที่จะผลักดันหรือว่ามีการปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยอันนี้เป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีคำสั่งออกมาจากธัมมชโยเนี่ย
อืม
ให้ระดมคนจากทุกสาขาทั่วทั่วทั่วไทยเลย
ค่ะ
อ่า
ให้เข้ามารวมกันที่นี่แล้วเอากระบองเข้ามาด้วยเอาอาหารเข้ามาด้วย
ครับ
นะฮะ แล้วก็แอบเข้ามาในวัดเพื่อให้มามาเพื่อผลักดันเจ้าหน้าที่
ครับ
อ่า
และเห็นปฏิกิริยาของพระในวัดก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจากที่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาชนออกมาดันนะครับ
อ่า
บริเวณประตูห้าประตูหกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขายันออกมาถึงเขาถึงประตูสี่นะฮะ
ครับ
อืม
ครับอ่า
ถนนคลองแอนนี่เขายึดไปหมดแล้ว
อ่าครับ
อ่า
ที่ทำอย่างนั้นคือเขาต้องการต่อโซน B กับส่วนส่วน B ให้เข้ากับส่วน C ให้ได้
อ่าต่อโซนนี้นะฮะเดี๋ยวทีมงานเลื่อนไปนิด
อ๋อค่ะ
ฮะ
หนึ่งต่อโซน B นี้กับ
เพราะ
C นี้นะครับ
กับ C C ก็ สองพัน ไร่ครับ
อ่าอ่านี่ฮะสองสอง
อ่า ค่ะ
เขาต้องการเชื่อมสองจุดนี้ให้ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
เพื่อการหนี ครับ
อ๋อเผื่อว่าเข้ามาทางนี้ได้จะมุดมาทางนี้ได้ต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโยกไปโยกมา อืม
ถ้าตอนปัจจุบันเขาถ้าจะไปไหนก็อยู่ B อันนี้ก็กระโดดไป A ได้นะครับ
อ่า B กับ A ได้แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเชื่อมตรงนี้ได้ตามหมอมโนว่าก็จะสามารถกระโดดไป C ได้ด้วย
ใช่ครับ
อืมอืม
ตอนนี้ก็วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนนะฮะ เป็นเทศกาลใหญ่ของวัดพระธรรมกาย
ครับ
มันจะมีคน หลั่งไหลกันมาเยอะเพราะงั้นทางการก็ต้องรีบจัดการแล้วครับไม่งั้นมันจะยิ่งยืดเยื้อและยาวนาน
ครับครับงานอะไรครับวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
เขาเรียกงานงานบูชาข้าวพระครับ
อ๋อ
จะเป็นงานที่ มีการกลั่นอาหารไปถวายพระพุทธเจ้าบนพระนิพพานนะฮะ
อ๋อที่เราจะเห็นเป็นอาหารมื้อใหญ่ๆแล้วก็ตกแต่งสวยงามน่ารับประทานแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
อืม
คราวนี้เดี๋ยวนี้เขาเนี่ยตอนคุณยายจันไม่อยู่แล้วนะครับ ก็มีธัมมชโยทำเองนะครับ
ครับครับอืมอืมเอาละ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามามามาได้เสาร์อาทิตย์นี้ก็ตำรวจจะเหนื่อยอีก
ครับขอ
หลายเท่าเลย
ครับ อ่าอ่าเข้าใจฮะครับครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับครับ อ๋อยินดีครับยินดี
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
โหฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะดูทีนิวส์เห็นภาพเลยนะฮะคือเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ สิบหกนะคะ
สิบหกเนี่ยสิบหกกุมภาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปประตูหนึ่ง
อ่า
นะครับถ้าทีมงานมีภาพก็พร้อมเนี่ยก็ขึ้นมาได้เลยเพราะมันสดๆตอนนี้ วันที่สิบหกกุมภาเนี่ยเข้าไปตรงประตูหนึ่งนะครับแล้วก็ไปค้นพื้นที่ของโซนเขียวนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่พื้นที่สังฆาวาสซึ่งเป็นกุฏิดาวดึงส์นะครับแล้วก็อาคารภาวนาตามที่หมอมโนกล่าวว่านะครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเกือบเกือบได้ตัวนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
อุปถาโคกเนี่ยที่เป็นคนดูแลพระธัมมชโยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับขับรถเนี่ยฟอร์จูนเนอร์สีขาวติดทีติดฟิล์มสีดำเนี่ยนะครับหนีอย่างระทึกเลยฮะแล้วก็เอาพระสงฆ์เนี่ยไปยันเจ้าหน้าที่เพื่อชะลอเวลาเอาไว้ปรากฏว่าก็หนีนะฮะแล้วก็ขับรถมาขับรถมาขับรถมาพร้อมกับหลวงพี่ชินซึ่งหลวงพี่ชินเนี่ยเป็นคล้ายๆกับคนนวดนะครับคอยติดตามดูแลอยู่จะพักอาศัยอยู่โซนแถวๆนี้นะครับแต่ว่าพระธัมมชโยเนี่ยเข้ามาที่อาคารร้อยปีคุณยายนะครับแล้วก็ดันคนเนี่ยออกให้หมดนะครับเหลือเอาไว้แต่ทีมอารักขา
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นหกนะครับของอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยาย
อ่า
หลบตัวอยู่บนชั้นหกเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็มีคำสั่งออกมาจากวันอาทิตย์ที่แล้วที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือมีการสั่งระดมคน จากทั่วทุกสารทิศเนี่ยให้เข้ามาในวัด เพื่อป้องกันและก็ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ โดยจุดที่มีการวางแผนเอาไว้ชัดเนี่ยนะครับก็คือประตูห้ากับประตูหก
ประตูห้าประตูหกค่ะ
ประตูห้าตรงนี้นะคุณผู้ชมฮะประตูห้ามันจะอยู่ติดกับฝั่ง C ประตูหกเนี่ยจะอยู่ติดกับฝั่ง B
ค่ะ
ปรากฏว่าหมอมโนก็บอกว่าการไปยึดพื้นที่ถนนเลียบคลองแอลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็เพื่อต้องการเชื่อม
อืม
ระหว่างโซน B นี้กับโซน C เพราะว่าถนนเนี่ยมันเป็นถนนหลวงนะครับมันเป็นถนนหลวงต้องการเชื่อม เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยจะบุกเข้ามาตรงไหนอย่างไรเพื่อจับกุมตัวพระธัมมชโยเนี่ยนะครับพระธัมมชโยเนี่ยจะสามารถหนีไปยังโซน C ได้นะครับ
โซนซีได้ อืม
Catch me if you can แหละครับแบบนี้เนี่ยเล่นซ่อนหากันอยู่นะครับอยู่ในวัดนี่แหละนะครับก่อนหน้านี้โยกไปมาระหว่าง
อ่า
A กับ
A B
B นะครับแต่ปัจจุบันกำลังเชื่อมอยู่และจริงๆเชื่อมได้แล้วนะครับเชื่อมได้แล้ว ก็คือไป C คือไป C มันก็ใหญ่
ใช่
นะครับ คุณผู้ชมนึกสภาพ สองพัน ไร่นะฮะ วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าต้องตัด C นี่ออกให้ได้ก่อน
เออ
ห้ามให้เป็นพื้นที่หนี